ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนอาร์ม นะครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันพุธที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ วันพุธที่30สิงหาคม66นะครับลาวพัฒนาออก992 529ครับเลขล่างก็ออก25เนาะครับเนาะ ครับก็มี ที่จริงพ่อเตรียมลง อันนี้พ่อเตรียมว่าเป็นเซียนอาร์มเนาะครับเนาะ <laughs> งวดที่ผ่านมานะ ครับพ่อเตรียมขอโทษขออภัยแต่ว่าเข่านะครับเลขเป็นเข่า ครับ92เลขมันออก2เข่าเข่าตัวกลับเนาะครับเนาะ แต่ว่าบัดนี้ของแท้นะบัดนี้เซียนอาร์มของแท้นะครับอันนี้ก็ของแท้กันแต่ว่าบ่เป็นเซียนอาร์ม นะครับของน้องลูกเต้านี่ล่ะ นะครับเนาะครับบ่เป็นพื้นผู้ไกลกันหรอก ครับมาเบิ่งครับทุกงวดนี้ของเซียนอาร์มให้ตัวใดมาเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ ที่1 กันยายนเนาะครับเนาะกย66นะครับ อาร์มตัวนี้เนาะ FC ง่ายๆโลดบ่ต้องเอาใส่ล้อเรือดอก ว่าอาร์มว่าอาร์มโลดเนาะ <laughs> ใส่อันนี้ก็สิอ่านอาร์มคือเก่าเนาะ FC เนาะ ที่กินที่มีล้อเรือแม่นบ่ครับ ครับวันนี้เพิ่นให้มางวดนี้นะครับเนาะบนล่างนะครับ บนล่าง วิ่งลูด 2 กับ 9 นะครับ ครับเน้นที่9นะครับ เน้นที่9ครับมาเบิ่ง จับคู่เนาะครับเนาะ29 20 21 39 30 31 49 40 41นะครับ เก้าหาง 234 901โอ้ ครับวันนี้เพิ่นเน้นให้ที่เก้า นะครับ ก็สิมี29 39 49นะครับนี่คือตัวเน้นของเพิ่นนะครับ แต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาเก่านั่นนะครับเด้อ นะครับเนาะ เพราะว่า29มันออกไปแล้วนะครับมาอีกบ่เฮาก็วิเคราะห์ เบิ่งซอยกันเนาะครับเนาะ คันให้มางวดก่อนใครล่ะบ่เนาะ FC <laughs> งวดวันพุธ <laughs> เข้า29ตรงๆเลย ครับอันนี้เพิ่นก็ให้มาจังซี่เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเน้นมาให้29 39 49นะครับ เอาพ่อแต้มขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนอาร์มเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันศุกร์ที่1กันยายน66นะครับเนาะ ครับคอยสุกๆมันๆกันคอยเข้าปังๆเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นให้มากับบนล่างวิ่งรูด2กับ9นะครับเน้นที่9นะครับ ส่วนจับคู่29 20 21 39 30 31 49 40 41นะครับเนาะ แต่ว่าก็จะมี20 21นะครับเนาะมันเน้นที่2 2กับ9นะครับเนาะ2กับ9เน้นที่9 2นี่ก็จะเป็นตัวรองลงมาอีก ก็จะมี20 21อีกนะครับเนาะเอามักตัวใดชอบตัวใดเขาก็พิจารณามึงเอาเนาะ FC เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาปังๆเด้อ ครับ FC ก็สิได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วกันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับติดตามเสาะแสวงหาตัวเลขแนวทาง มาฝากพี่ฝากน้อง นะครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ เอา แคปหน้าจอครับผม เน้น29 39 49นะครับเนาะชอบตัวใดมักตัวใดก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์ที่1กันยายนเฮานี่ทั้งเลขไทยทั้งเลขลาว นะครับขอให้ FC ทุกคนโชคๆมั่นๆถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกๆคนนะครับเด้อ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม